โรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต 3 ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว โรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต 3 เปิดการทำการสอนก่อนระดับประถมศึกษาถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน และมีนักเรียนปีการศึกษา 2567 จำนวน 250 คน ภายใต้การบริหารงานโดยนางเมตตา แก้วสัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลง และนายปัฐพงศ์ ขอจงสุข รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลง
อัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ ยิ้มง่ายไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน คือ โรงเรียนร่มรื่น สีประจำโรงเรียน คือ ม่วง ขาว คำขวัญโรงเรียน คือ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม
ผลการดำเนินงานของโรงเรียน ตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว จำนวน 4 ด้าน ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 โรงเรียน 1. การจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน โรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลงเป็นสถานศึกษาที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ชนบท รายล้อมไปด้วยธรรมชาติอันร่มรื่น ส่งเสริมบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ที่สงบและเป็นระเบียบ โรงเรียนแห่งนี้มีความมุ่งมั่นในการพัฒนานักเรียนให้เติบโตขึ้นเป็นผู้มีความรู้ควบคู่ไปกับคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมอย่างเป็นระบบเป็นโรงเรียนคุณธรรมมุ่งเน้นการปลูกฝังและพัฒนาคุณธรรมในตัวนักเรียนทั้งในด้านทักษะชีวิตและการประพฤติปฏิบัติตามหลักคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในการใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีคุณภาพและมีจิตสำนึกที่ดี โรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลงจะมุ่งเน้นการพัฒนาด้านคุณธรรมใน 3 ด้านหลัก ได้แก่ ด้านความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบ ด้านการเสียสละและการให้ ด้านการอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลง มีรูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนคุณธรรมแบบมีส่วนร่วม เหล่าอินแปลงโมเดล คือ ซื่อสัตย์ เสียสละ อยู่อย่างพอเพียง โดยใช้วงจร PDCA เพื่อสร้างคนดี สีเหล่าอินแปลง โรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลงให้ความสำคัญกับการประชาสัมพันธ์กระบวนการดำเนินงานและผลลัพธ์ของการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม เพื่อสร้างการรับรู้และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชนและชุมชน โดยมุ่งเน้นให้เกิดการมีส่วนร่วมในการส่งเสริมและสนับสนุนคุณธรรมให้กับนักเรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง รวมถึงการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม พร้อมทั้งมีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ด้านที่ 2 ผู้บริหาร นางเมตตา แก้วสัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลง และนายปัฐพงศ์ ขอจงสุข รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลง มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม และกรอบแนวคิดคุณธรรม สพฐ โดยการขับเคลื่อนบริหารงาน กำกับติดตาม และรวมถึงการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารมีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบกำหนดบทบาทหน้าที่ของทุกฝ่ายอย่างชัดเจน และสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมร่วมกัน ส่งผลให้เกิดองค์ความรู้และรูปแบบการบริหารที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลง ที่เรียกว่าเหล่าอินแปลงโมเดล ผู้บริหารได้มีทักษะกระบวนการทำงานที่เชี่ยวชาญ ได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ปีการศึกษา 2567 พร้อมทั้งได้จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลง บริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรมตรวจสอบได้เข้าใจหลักคุณธรรมอย่างลึกซึ้ง สามารถนำหลักคุณธรรมมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียน ส่งเสริมให้บุคลากรและนักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของคุณธรรม ผู้บริหารยังเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านคุณธรรมและจริยธรรม คอยกำกับติดตาม และสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ที่มุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรมในโรงเรียน ทั้งในด้านการเรียนการสอน การบริหารงานและการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็ง ตลอดจนเปิดโอกาสให้ครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ผู้บริหารมีอวอร์ดการันตีที่ได้มาตรฐานพร้อมสำหรับการเป็นผู้บริหารที่ดีสืบต่อไป ด้านที่ 3 ครู โรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลงให้ความสำคัญกับการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ ความเข้าใจด้านทุกด้าน รวมถึงคุณธรรมอย่างถ่องแท้ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน และเพื่อให้สามารถบูรณาการคุณธรรมเข้ากับการเรียนการสอนและการบริหารจัดการโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ คณะครูมีการจัดกระบวนการเรียนรู้พร้อมสอดแทรกการจัดการเรียนรู้ปลูกฝังและประเมินคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน ครูและบุคลากรของโรงเรียนได้รับการส่งเสริมให้พัฒนาตนเองผ่านการอบรม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการปฏิบัติงานตามแนวทางของโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ซึ่งมุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรมหลัก ได้แก่ความซื่อสัตย์ การเสียสละและการอยู่อย่างพอเพียง ครูทุกคนมีบทบาทในการถ่ายทอดความรู้และค่านิยมที่ดีให้แก่นักเรียน ทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมเสริมหลักสูตร เช่น โครงการออมทรัพย์พอเพียง กิจกรรมจิตอาสา และกิจกรรมส่งเสริมวินัย ครูมีความสามารถในการเป็นวิทยากร ครูมีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูและบุคลากรของโรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลงสามารถเป็นต้นแบบในการส่งเสริมคุณธรรมในโรงเรียน และนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดสู่นักเรียน เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน และได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายใน ด้านที่ 4 นักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลงได้รับการส่งเสริมและปลูกฝังคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในด้านการเข้าใจและการปฏิบัติตามหลักคุณธรรมและจริยธรรม ซึ่งโรงเรียนได้ใช้วิธีการต่างๆ ในการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ โดยเริ่มตั้งแต่การบูรณาการกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมเข้าสู่การเรียนการสอน นักเรียนมีโครงงานคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำทางด้านคุณธรรม นักเรียนมีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น นักเรียนโรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลงมุ่งเน้นการสร้างจิตสำนึกที่ดี โดยให้โอกาสนักเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่กระตุ้นการคิดและการตัดสินใจอย่างมีจิตสำนึก เช่น การเรียนรู้เรื่องความซื่อสัตย์จากประสบการณ์จริง และการเรียนรู้เรื่องความรับผิดชอบผ่านการทำกิจกรรมที่ต้องดูแลและจัดการสิ่งต่างๆ อย่างมีระเบียบ จึงทำให้เด็กโรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลง รักและเคารพในสถาบันม่วงขาว ชาวเหล่าอินแปลงของเรา